ขาดสามองค์ใช่ไหมวันนี้ ฮะ พระขาดสามองค์ใช่ไหม มันสร้างกาขาดเลยวะ มันเป็นอย่างยังขาดวะ นะตั้มนะถามเหตุผลนะพรุ่งนี้นะ นะ สาเหตุที่ขาดเพราะอะไรต้องมีเหตุผล นะ ถ้าไม่มีเหตุผลออกพรรษาแล้วต้องออกไปจากวัด <coughs> มันเป็นพระชลแงงได้จังไหน มันอยู่กับหมู่กับเพื่อนมันก็ต้อง มีอะไรถ้ามีเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างหนึ่ง ถ้ามีความคิดเห็นตัวเอง ไม่อยากจะมาเฉยๆไม่ได้ แปลว่าพระชลแงงแต่มันค้นกับชลแงง <laughs> เออบอกเขาหมู่เขาเพื่อน จะอยู่จะเป็นที่พึ่งของพวกเข้าใดจังได มันเป็นที่พึ่งของพวกเราไม่ได้ เออรีบหนีออกจากวัด เป็นกาฝากอยู่ต่อไปก็ไม่เกิดประโยชน์ นะ ฟังฟังเอาไว้นะทุกองค์นะถ้าอยู่ด้วยกัน ถ้ามีไม่เหมือนก็ต้องมีเหตุผล ถ้ามาก็ต้องมีเหตุผลมาด้วยกัน อยู่ด้วยกันก็ต้องมาทำวัดเช้า ทำวัดเย็นทำวัดเย็นด้วยกันเจ็ดวันมีครั้งเนี่ยไม่ใช่ทำทุกวัน ขนาดนี้ก็ยังขี้เกียจอยู่แล้วนะ เราจะพึ่งพาอาศัยอะไรได้ล่ะต่อไปภายภาคหน้านะ การ มันมองกันมันมองกันในขณะที่อยู่ด้วยกันนี่แหละ ขณะที่อยู่ด้วยกันมองกันได้จะพึ่งพาอาศัยกันมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ขนาด มันอยู่ด้วยกันก็ยังพึ่งพาอาศัยกันไม่ได้ยังแตกสามัคคียังไม่พร้อมเพรียงสามัคคีกันอยู่ และต่อไปภายภาคหน้าจะทำอย่างไรจะพึ่งพาอาศัยกันได้อย่างไร นะ เราต้องมองไปไกลๆนะไม่ใช่มองไกลนะ <coughs> ทั้งที่วันวันนี้หลวงพ่อกับ <laughs> มีการประชุมกัน ครึ่งค่อนวันตั้งแต่เช้าหน่อยเกือบจะไม่ได้พัก ไม่ได้พักเลยแล้ววันนี้ <laughs> ไม่มาก็ไม่ได้เพราะศรัทธาญาติโยมผู้ที่มาเกี่ยวข้องเป็นคน เกี่ยวกับ บริหารจัดการเกี่ยวกับสถานีวิทยุเสียงธรรม เพราะนั้นเราจะให้มองข้ามไปอย่างเป็นอย่างอื่นไม่ได้เราก็ต้องลงมา ฟัง ใส่ซักไซไลเรียนไต่ถาม ที่เรายังข้องใจ ท่านมาดีแล้ว ท่านอุตส่าห์มาถึงวัดของเราขนาดนี้ เพราะนั้นเราจะไปปล่อยปล่อยปละละ เฉยเฉยเมยเมยนะได้ยังไง สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะเราต้องดู รู้จักกาลเทศะการสถานที่บุคคลผมกล่าวแล้วบอกอีก ให้พวกท่านทั้งหลายต่อไปเป็นผู้ใหญ่ต่อไปภายภาคหน้า อย่าไปประยองพองตัวว่าตัวเองเป็นพระ ดินเหนียวติดหัวตนเอง ถ้าว่าพระทำตนไม่ดีมันก็ยิ่งกว่าฆราวาสไปอีก เลวยิ่งกว่าฆราวาสฆราวาสเขาจึงทำมาหาเลี้ยงชีพเอาหาเลี้ยงตัวเอง ถ้าเราเป็นพระถ้าเราถ้าเราทำเลวเลย อาศัยคนอื่นกินอีกและยังเลวอีกมันจะไม่เลวกว่าฆราวาสได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้มันต้องได้คิดนะพวกพระทั้งหลายนะอย่าลืมเจ้าของอย่าหลงเจ้าของนะ <coughs> วันนี้เป็นวันที่สิบสี่ ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันพระ แรมแปดขึ้นแปดค่ำอีกวันพระหน้าเนี่ยแปลว่าเป็นวันออกพรรษา เพราะนั้นผมจึงได้ พิถีพิถันสักหน่อยในวันนี้เมื่อ ผมพูดจบแล้วก็คงจะมีการ ปวารณา ชักซ้อมอีกสักรอบหนึ่ง จากนั้นก็คงจะเป็นซ้อมกฐินสักรอบหนึ่งให้ผมได้ยิน จากนั้นก็คงจะ ต่อไป ใน อาทิตย์นี้เนี่ยผมมีภาระหลายๆอย่างนะหมู่พกเพื่อนนะจึงจะให้ช่วยๆกันดู ให้ช่วยๆกันดูวัด ให้ช่วยๆกันดูความพร้อม ของวัด มันไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกองค์ เพราะว่า ภาระของผมมันมีทั้งในวัดทั้งนอกวัดด้วย เดี๋ยวนี้ก็วันที่เท่าไหร่สิบหก สิบห้า สิบหกนะก็จะมีการประชุมเกี่ยวกับเจดีย์หลวงตานั่นนะสิบเจ็ดก็เหมือนกัน สิบแปดก็แต่ สิบแปด สิบเก้างานศพยี่สิบอีก จนถึงยี่สิบ ยี่สิบนั่นนะ นี่แหละเพื่อว่ามันสารวนวุ่นวายพอสมควรอยู่ในช่วงนี้ ยี่สิบเอ็ดก็เป็นวันออกพรรษา เพราะนั้นนะ ผมก็ยังไม่พูดให้ฟัง มันจะไปยังไงเดี๋ยวกลับมาท่านจะเราจะกล่าวให้หมู่พวกเพื่อนฟัง ทำอะไรบ้าง เนี่ยศาสนกิจผมสมัครใจไปไหม ไอ้ความว่าสมัครใจไปมันไม่มีหรอกหมู่พวกเพื่อนนะแต่มันจำเป็นว่าศาสนกิจ เราเป็นพระและเป็นสาธารณกิจ ประพฤติในศาสนาสาธารณะเป็นการ เสียสละในการ เป็นอยู่ เราจะไม่มองใครเฉลยมันก็ไม่ได้การอยู่ด้วยกันก็ต้อง มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองสูงมองต่ำมองสิ่งแวดล้อม อันไหนเป็นอันไหนอันไหนควรยังไงอันไหนไม่ควรอย่างไร เกิดประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์ มันสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันต้องได้ได้คิดทั้งหมดนะนี่นะการเป็นอยู่ สรุปแล้วก็คือการบริหารการจัดการนั่นแหละแต่ถึงยังไงให้หมู่พวกเพื่อนทุกองค์นะ ที่มาจำพรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพระทั้งหมด สามสิบเจ็ด รูปแต่ตามไม่จริงก็มากกว่า พอจุกจวนจะเข้าพรรษาก็ส่งไปทางรูปเราเที่ยวส่งไปทำกองเพลด้วยก็เลยพระ พอทางโน้นมันขาด พวกเราก็เลยอยู่จำพรรษาด้วยการ สามสิบเจ็ด รูป ก็อยู่ด้วยความผาสุกตามสายตาของผมนะก็ไม่มีอะไร ขอให้หมู่พกเพื่อนทั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ มันก็อย่างนี้แหละชีวิตของพระ ชีวิตของพระกรรมฐานในต่างหาก แล้วก็ ผู้ที่เมื่อออกพรรษาไปแล้วผู้ที่จะ ลาสิกขาก็มีเพราะเป็นข้าราชการ หรือว่าเป็นพ่อค้า หรือว่าตั้งใจมาจะบวชก็นับว่า เมื่อท่านบวชเข้ามาแล้วก็จะได้ศึกษา ในศึกษาในกฎกติกาของพระกรรมฐานพระอยู่ในป่าเขาอยู่กันอย่างไร เราก็คงจะพอได้รู้นะ จากนั้นก็จะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์นำไปใช้ในเมื่อเป็นฆราวาส มันไม่ใช่จะเสียทีเดียวหรอก มันก็คงจะไม่ได้ทั้งหมดนะ ผมในที่ในในฐานะที่เป็นหัวหน้าผมก็เคย พูดเคยกล่าวไม่รู้กี่ครั้ง พวกท่านทั้งหลายเข้ามาศึกษา เข้ามา ฝึกหัด บำเพ็ญจิตภาวนาจิตภาวนา บางทีก็ในสิ่งที่พึงปรารถนาบ้างไม่พึงปรารถนาบ้างมันก็มีอยู่ในโลกนี้แหละ จะให้ดีหมดทุกอย่าง อย่างที่เราต้องการที่เราตั้งใจเอาไว้แต่ที่แรกบางทีก็บางทีก็ได้เกินคาดก็มี บางทีก็คาดไม่ถึงไม่ถึงก็มี สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในโลกทั้งหมดนั่นนะเพราะชีวิตของ การเป็นอยู่ของพวกเรา เราคาดหวังเรื่องอะไร เราเรื่องคาดหวังเรื่องธรรมะหรือว่าคาดหวังกันเรื่องคาดหวังเรื่องการเป็นอยู่ เรื่องศีลและวินัย หรือว่าเรื่องอะไร แต่ตามไม่จริง เราก็ต้องทุกคนเมื่อบวชเข้ามาแล้วก็ตั้งแต่ผมเป็นต้นไป ผมก็ต้องอยู่ในหลักพระธรรมวินัยเหมือนกันไม่แพ้หมู่ อยู่ในศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบ อยู่ในหลักพระธรรมวินัย อยู่ในหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์วางเอาไว้ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านเมื่อเข้ามาแล้วก็ได้ศึกษาธรรมะในจุดนี้ ได้บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาสุดสรุปแล้ว การบวชเข้ามาในหลักของพุทธศาสนาไม่มีอะไรที่จะยุ่งยาก ยิ่งกว่าการสู้อารมณ์ทางด้านจิตใจ ทางร่างกายนั้นพอไหวถึงจะลำบากยังไงก็พอไหวไม่ไม่พอไหวได้พอทำได้ แต่อารมณ์ทางด้านจิตใจเนี่ยใจมันปุงฟุ้งออกไปข้างนอกเนี่ยจุดนี้เป็นจุดที่ เออ มันจะต้อง เอาไม่อยู่บางเทิงกันนั่นแหละเสียศูนย์เสียหลัก ว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงาเศร้าซึมร้องห่มร้องไห้ ก็มีมากต่อมาก ที่แรกเขามาก็ตั้งใจแบบหนึ่ง พอเขามาอยู่จริงๆมันไม่ใช่เป็นอย่างที่ตัวเอง ตั้งใจเอาไว้ เพราะนั้นผมจึงเล่าจึงกล่าวให้กับพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังว่า อยู่คนเดียวให้ระวังความคิดให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรเพื่อนฝูงให้ระวังวาจา เอออันนี้ ถ้าพวกเราได้ฟัง ก็คงจะ จำได้ มันคิดยังไงในการเป็นอยู่ตามลำพังบางทีมันปุงฟุ้งเหมือนกับ ออกไปข้างนอกเหมือนสวรรค์วิมาน แต่พอออกไปจริงๆมันไม่ใช่มันก็อย่างเก่านั่นแหละนะ นี่แหละความปรุงความฟุ้งความซ่านของจิตใจนะ มันออกไปยักลักษณะอย่างนั้น เพราะนั้นเราต้องรู้เข้ามาศึกษาธรรมะต้องต้องรู้วิธี ทางเดินของกิเลส กิเลสมันพาไปกิเลสราคะมันคิดไปทางขาราคะทางชอบใช่ไหม รักชอบใคร่ใช่ไหมแล้วกิเลสโทสะ แล้วกิเลสโมหะรุ่มหลงมัวเมาคิดว่าตัวเองจะร่ำจะรวยจะสวยจะงามจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีปุงฟุ้งซ่านไปอย่างนั้นใช่ไหม เออมันโดยมากมันเป็นลักษณะว่าความหลง ตามไม่จริง เออพอไปทำเข้าไปท่านนั้นเห็นฤทธิ์เห็นเดชเออ นั้นสิ่งทั้งหลายทั้งมวลทั้งหลายทั้งปวง อันนี้ก็เราก็ได้เข้ามาศึกษา ในหลักธรรมคำสอน ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ยังไงเขาเถอะนับว่าดีผมเองในฐานะที่เป็นหัวหน้าก็ไม่มีอะไรหนักใจกับหมู่พกเพื่อน ที่เขามาบวชเขามาศึกษากับนับว่าเป็นผู้ตั้งอกตั้งใจได้ดี แต่เมื่อลาสิกขาไปแล้วให้เป็นคนดีนะทีนี้นะ ให้เป็นคนดีเป็นฆราวาสที่ดี ให้อยู่ในฆราวาสธรรมที่ดี แล้วใครเป็นผู้มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดี ในสิ่งที่มันไม่ดีอย่าคิดอย่าทำอย่าพูดที่พวกเราพวกเราได้มาฟังได้มาศึกษาแล้ว เห็นแล้วรู้แล้ว อันไหนดีอันไหนไม่ดี ถ้าเมื่อเราออกไปแล้วกัน สรุปแล้วก็คือเรา ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทมันขยัน ในการหาทรัพย์สมบัติจากนั้นก็รู้จักเก็บหอมรอมริบ รู้จักเก็บรู้จักใช้ใช้ก็ใช้ให้เป็นใช้ให้เกิดประโยชน์ จากนั้นก็ให้เก็บ ให้เกิดประโยชน์เพื่ออนาคตเก็บไว้เพื่ออนาคต จากนั้นก็ การพนงการพนัน ความชั่วทั้งทั้งหลายทั้งปวง อย่าให้อย่าให้ อย่าให้เขาได้ตำหนิติฉินนินทาได้ ได้บวชเข้ามาแล้ว ได้รู้เรียนรู้แล้ว รู้หลักธรรมคำสอนของพุทธะแล้ว ออกไปเหมือนกับคนที่ไม่ได้รับการศึกษาเฉลย อย่างคนโบราณเขาเคยเคยพูดนะ เป็นภาษาคำพังเพยอีสาน ทิดแหงห้านจานแหงไห้เน้นบักเสียงหน่อยแหงเต็ก ถ้าคนทางอีสานอย่างพวกเราคงจะเข้าใจนะแต่คนภาคกลางก็คงจะฟังแล้วเอ๊ะพูดอะไร เออ ทิดแหงห้านจานแหงไห้เสียงหน่อยแหงเต็ก ใกล้ๆมันเหลือขอนะ เออเหลือขอทั้งสาม บวชเข้ามาเป็นเณรสึกออกไปกันนั้นบวชเป็นทิศบวชเข้ามาชั่วคราวนะ ถ้าบวชนานๆออกไป เออก็ทำตนไม่ดี นี่แหละให้เขาตำหนิติฉินนินทาได้ เพราะนั้นในพวกเราทุกๆท่านนะเข้ามาบวชแล้ว สรุปแล้วผมย้ำแล้วกล่าวอีกว่า ถ้าว่าผู้ใดก็ตามมาบวชในวัดของหลวงพ่อแล้ว ถ้าลาสึกขาออกไปแล้วไปกินเหล้านะไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงพ่ออินนะบอกนะ จะรับ จะรับรองรับประกันได้ยังไงพอกินเหล้ามันเป็นบ้าใช่ไหมล่ะ ลูกศิษย์หลวงพ่ออินเป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ หลวงพ่อจึงจะรับเป็นลูกศิษย์ได้นะ เทเทบ้าโตโตเตเตโงโงกังกาจะมารับเป็นลูกศิษย์แต่ตาย เขาจะว่าหลวงพ่ออิน ได้ลูกศิษย์เป็นบ้าลูกอินเป็นบ้าเท่าๆกันกับลูกศิษย์จะว่าอย่างนั้นอีก เพราะนั้นหลวงพ่อจึงไม่ไม่รับนะ เพราะนั้นพวกท่านทั้งหลายฟังเอาไว้นะ พวกเราจะพวกเราจะดื่มสุราจะดื่มเหล้าเข้าไปให้คิดถึงหลวงพ่ออินคำพูดหลวงพ่อทันทีเลย หลวงพ่อไม่รับเราว่าเป็นลูกศิษย์ด้วยวะ เรากินเหล้านะอาจารย์ว่าไม่รับผีบ้าเข้ามาเป็นลูกศิษย์นะ พอกินเหล้ามันเมาเป็นลูกศิษย์มันขาดสตินะเป็นบ้านะ เเพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะ เป็นเมื่อศึกลาสิกขาออกไปก็เป็นฆราวาส เป็นฆราวาสที่ดี มีเป็นผู้มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดี ก่อนหลับก่อนนอนไหว้พระสวดมนต์ถึงจะไม่มีอะไรก็พุทโธธัมโมสังโฆซะก่อนจะค่อยหลับค่อยนอน นี่แหละมี พระไตรสรณคมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ ถ้าวันไหนมีพอเวลาเออนั่งภาวนาบ้างสงบจิตสงบใจไปบ้าง อย่างนั้นแล้ว พวก ลูกหลานทั้งหลายนะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ก่อนจะออกพรรษาการกฐินนะลูกหลานนะทั้งในครัวของเราก็ให้เตรียมพร้อมถ้าขาดเหลือขาดตกอะไร ก็บอกประสานมา ทางท่านต่ำท่านเกียรติท่านวิทย์เรามอบให้สามองค์เป็นคนดูดูแล ถ้ามันมีอะไรก็บอก บอกไถมาทางหลวงพ่อนะ หลวงพ่อมีแต่คอยคอยฟัง ทางในครัวขาดเหลืออะไร มีอะไรจำเป็นจะต้องได้ใช้มีไหม ทางในวัดของเราก็เหมือนกันสิ่งไหนที่พอจะช่วยกันได้ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่าไปเกี่ยงกัน เว้นแต่จะเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าองค์ไหนเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ว่ากันนะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่ากัน แต่ว่าเจ็บไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยเนี่ย ไม่เอาใจใส่นะ แปลว่าไม่ใช่หมู่พกเพื่อนของเราพึ่งพาอาศัยกันไม่ได้ละ ไม่ควรจะนับเนื่อง เออ เป็นกาวฝากเฉยๆเมื่อในเมื่อมีข่าวจำเป็นไม่สู้ ไม่สู้ ไม่ทำด้วยไม่เอาด้วยอันนั้นใช้ไม่ได้นะ ในเมื่อมีข่าวจำเป็นมันก็ต้องช่วยกัน แต่ว่าการทำงานก็เหมือนกันจะไปทำแบบพร่ำเพรื่อเรื่อรังจริงๆไม่รู้จักจบจากสิ้นหัวหน้าหลวงพ่อก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน เมื่อข่าวจำเป็นก็ช่วยเป็นระยะเป็นครั้งคราว เมื่อทำจบแล้วก็ให้จบให้หมู่ได้พักผ่อน ไม่ใช่ว่าทำเตลิดเปิดเปิงเตลิงเปิงเปิดมันก็ไม่ได้ อันไหนควรจะทำยังไง ควรจะตั้งเป็นหัวหน้าขึ้นมาก็ได้หัวหน้าอันไหนควรทำ ดูแลเรื่องนี้นะ จากนั้นไอ้หัวแดดูแลเรื่องนี้นะ ช่วยกัน เพราะวัดวาศาสนามันต้องได้ช่วยกันนะลูกหลานจะต่างคนต่างอยู่ไม่ได้หรอก อย่างห้องนงห้องน้ำอะไรก็ตามช่วยๆกันปัดกวาดทำความสะอาด ทุกแห่งทุกหน นานๆก็เอามันวัด บริเวณวัดมันรกไปอย่างหลวงพ่อไปเห็นมันวานมันก่อน ก็หลวงพ่อก็ไม่ได้ว่าเราเพราะว่าฝนตก แต่มันก็ดูๆแล้วมันก็รก พอวันไหนมันแดดมันแดดห้าหกเจ็ดวันพอจะปัดกวาดอะไรก็ลงแขกกันไว้ ให้ช่วยกันปัดกวาดผมปัดกวาดง่ายอยู่แล้วนะนะ ในอันนี้คล้ายๆว่าพวกเราต้องเป็นหูเป็นตาร่วมกันนะการดูแลวัดวาศาสนานะ จะให้แต่ผมดูแลก็ไม่ได้จะให้องค์ใดองค์ใดองค์หนึ่งดูแลก็ไม่ได้ ช่วยๆกัน ถ้าว่ามัน รกรุงรังไปหมดเขาก็ดูถูกพระทางวัดเหมือนกันนะนะ โอ้พระวันนี้แสดงว่าขี้เกียจหลังยาว ไม่รู้จักกาลเทศะไม่รู้จักปัดกวาดกวาดเห็นมันรกรุงรังไปหมด เขาไม่ได้ดูถูกแต่หลวงพ่อนะเราดูถูกวัด <laughs> พระในวัดอีกต่างหาก เพราะนั้นให้พวกเราทุกทุกท่านนะ ผมจะมอบ ให้กับพวกท่านทั้งหลายนะช่วยๆกันดูนะ ถ้ามันขาดเหลือขาดตกอะไรก็บอก ผมผมเป็นคน ดูคอยฟังอยู่นะ สิ่งไหนที่คนจะเก็บรักษาก็ช่วยกันเก็บนะ คนใดจะชวนใช้ความคิดก็ชวนใช้ความคิดนะ ส่วนหนังสืออะไรกันนะ ก็ช่วยกันคิดติดตาม อันไหนที่จะเป็นประโยชน์ ต่อวัดวาศาสนาเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกันทั้งนั้นแหละ ความขี้เกียจมันไม่ไม่เป็นหนทางแห่งความเจริญหรอกมีแต่ความขยันใช้ปัญญา ใช้ปัญญาใช้ความขยัน ไปในทางที่ถูกต้องเป็นในทางที่เป็นธรรม สิ่งนั้นจะเกิดประโยชน์ มองดูแล้วพิจารณาดูแล้วเป็นเหตุเป็นผลเป็นศีลเป็นธรรม เป็นประโยชน์ต่อ พุทธศาสนาเป็นประโยชน์ต่อหมู่พกเพื่อนเป็นประโยชน์ต่อวัดวาศาสนา เป็นประโยชน์ต่อหมู่คณะ ไม่สิบไม่ผิดศีลผิดธรรม อยู่ในกรอบของศีลธรรมจริยธรรมที่ดี นั่นแหละ เราก็ต้องคิดในจุดนั้นเสมอ ไม่ใช่ว่าเราทำอะไรออกไปทำตามอำเภอใจทำตามมัธยาใจไม่ได้นะ เพราะเราอยู่ในหลัก กฎของหลักพระธรรมวินัยนะ คิดอยากจะไปก็ไปที่อยากจะทำก็ทำ ไม่ได้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ มันไม่ไม่ไม่ถูกไม่ถูกตาม หลักพระธรรมวินัย อันนั้นแปลว่าอยู่ณสถานที่ใดเดือดร้อนนะการอยู่อย่างนั้นนะ วันนี้หลวงพ่อพ่อคงจะไม่พูดอะไรมากนะลูกหลานนะนี่นะมอบให้กับพวกเราทุกๆท่านนะมันจวนจะออกพรรษาเต็มทนแล้ว แต่ก็ช่วยๆกันดู พวกเราก็ทำกันแล้วล่ะ ทุกอย่างก็ ดูๆเกือบพร้อมมาแล้วล่ะ มีแต่ว่า ไม่กี่วันคงจะนั่น แต่แนวนโยบายใด ถ้าพวกท่านทั้งหลายมีความข้องใจสงสัยให้ถามนะ บอกผมถามผมนะถามหลวงพ่อนะ เอ๊ะหลวงพ่อทำอย่างนี้มันเป็นยังไง พอหลวงพ่อเองก็ ฟังทั้งข้างนอกฟังทั้งข้างในฟังทุกด้านนะเพราะบ้านเมืองเป็นอย่างนี้ โรคภัยไข้เจ็บอย่างนี้ เป็นยังไงลูกพวกเราควรปฏิบัติตนอย่างไร ควรจะดำเนินขนาดไหนจึงจะพอเหมาะ บางแห่งเขาก็บอกว่า <laughs> ท่านจะถวายผ้ากฐิน ยังไม่อุปโลก ญาติโยมไม่เข้ามาใกล้ ให้พระอุปโลกตามลำพัง อย่างนี้เป็นต้น อะไรเขาคนนั้นเขาก็พูด สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้แล้วกันต้องฟังฟังด้วยกันนะลูกหลานนะ ฟังทุกด้านนะ แต่เราก็ยึดหลักพระธรรมวินัยเป็นหลัก แต่ทำมันทำไม่ถูก แต่อยู่นางนั่งห่างกันหัตถบาทห่างกัน มันมีความจำเป็นยังไง เป็นต้องต้องทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน อะไร มันก็ต้องมีเหตุผลด้วยกันทั้งนั้นล่ะ ไม่ใช่ว่าเคยทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ก็ไม่น่าจะถูก ถ้าว่าเราคิดได้คิดทำ โดยที่ไม่ได้มองหลักพระธรรมวินัยมันก็ไม่ถูกอีก ทำอะไรออกไปก็ต้อง ช่วยกันคิดมีเหตุมีผลมากน้อยยังไงแค่ไหน มัน หลักธรรมวินัยหลักพระธรรมวินัยหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็บัญญัติขึ้นมาตามหลักเหตุผลนั่นแหละหลักเหตุผล ไม่ใช่ตาม ทำตามอัธยาใจทำตามอำเภอใจของตนเอง ทำตาม หลักเหตุและผลกาลเทศะการสถานที่บุคคล เเราต้อง ช่วยกันคิด ตามความเหมาะสมในยุคนั้นๆเวลานั้นๆเหตุการณ์นั้นๆ ถ้าเราทำถูกแล้วมันก็ ทุกอย่างมันก็ไหลลื่นไปในทางที่ดีไปในทางที่ถูกต้อง ไปในทางที่เป็นธรรม อยู่มากน้อยขนาดไหนอยู่ณสถานที่ใดก็ร่มเย็นเป็นสุข สรุปแล้วก็คืออย่าหลงเจ้าของอย่าลืมเจ้าของ อย่าอวดอ้างวางเขา ว่าเราเป็นบุคคล สำคัญ ตัวเอง ถ้าตัวเองเป็น พระเป็นพระอรหันต์นะเออนั่นนะจะสำคัญก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าว่าตัวเองยังไม่ถึงขนาดนั้นบางทีพระอรหันต์ปลอมก็มีพระอรหันต์ซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังก็มีอย่างที่หลวงพูดหลวงพ่อพูดเมื่อเช้าเนี่ยนะ <laughs> เออโดยมากโดยมากหันหน้าหันหลังอย่างนั้นมากกว่านะ เออ พอภาวนาจิตใจสงบเข้าไปหน่อยหนึ่งว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นพระอรหันต์แล้ว สิ่งเหล่านี้ ก็เคยเจอเคยพบมานมนานเคยเจอมาไม่รู้กี่ครั้งกี่องค์หลวงพ่อเนี่ยฟังฟังทางนั้นนะ เออเอาดูไปก่อน ตามดูก่อนอย่าเพิ่งเชื่อมันนะ อารมณ์อย่างนั้นอย่าเพิ่งเชื่อมันให้สังเกตสังกาต่อไปภายภาคหน้านะ ถ้ามันแน่จริงมันถูกจริงนะมันจะ เด้งไปเลยแล้ว ดูรู้กับใจตลอด แต่ถ้าว่าเรา เจอครั้งเดียวแล้วก็มาเชื่อมันเลยนะบางทีหลงไหลกับนะ กิเลสนะหลอกนะ มันหลอกมาไม่รู้กี่ครั้งกี่หนต่อกี่องค์ต่อกี่องค์แล้วนะ หลวงพ่อก็ให้แนวความคิด มากมายหลายๆอย่างนะลูกหลาน
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และ อีบุ๊ก รับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน และติดตามข่าวสารงานบุญจากวัดป่านาคำน้อย โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ หลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา